X-Series ติดคอกเทาแลมโบ สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สองหมื่น โล ออกรถศูนย์บาท ไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับ มา สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับผมเมื่อนี้นำเสนอเทาแลมโบ X-Series ปี สองพันยี่สิบสาม รถสวยๆ กริบกริบ เออเขาทาบอ รถของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พร้อมกับ คอก พร้อมกับคอกเสมอหลังเก๋ง คอกสแตนเลส X Series ติดคอก นี่ สวยๆ เม็ดอาร์คเดิมบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำนะครับ บ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กซิ่งอยากได้แจ้งมา เดี๋ยวใส่ให้บ่ยาก นี่ กุญแจรีโมทสามดอกคนเนี่ยโอ้สามดอกคนเนี่ยบ่ธรรมดานี่ ไม่ สองหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตร เกียร์หกสปีดนะจ๊ะ แอร์ช่ำๆกริบกริบ สองหมื่นโล มา เครื่องพันเก้า Blue Power เบรก เอ บี เอส ล่องแก้ม ฝากระโปรงบ่เคยถอด นะ ดูดิรถไม้แห้ง ติ๊กเกอร์ยังอยู่อยู่เลย อ้าว ออกรถศูนย์บาทครับ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ไปลายๆถึง หนึ่งหมื่นห้าแสน กว่าบาท ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน จัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้าง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้าน แล้วพ่อกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนเก้าพันไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสดวัยรุ่น